ไหน วันนี้ใครได้ของขวัญจากพี่อัญญานะ เชอรินยกมือขึ้น เชอรินยกมือขึ้น แม่ให้ความร่วมมือมากเลยค่ะลูกสาว ไหนไหนไหน อันนี้เอาไปให้ป๊าป๊าหน่อย เอาปลาหมึก เอา octopus ให้ป๊าป๊าหน่อย มันไม่ใช่ดอกไม้อะลูก มันยัดหูไม่ได้ ให้ป๊าป๊า เย้แปะยังไงแปะยังไงโอ๊ย มีอะไรคะ puffer fish เหรอ ติดอยู่ตรงหน้าป๊าป๊าเหรอคะ ติดยังไง เอาไปติดหน้าป๊าป๊าให้มามาดูหน่อย ติดหน้าป๊าป๊า โอ้โหสวยสวยโอ้โห make sure ว่าติด โอ้โหแล้วก็มาให้มามาเหรอ อ่ะไหนไหนจะติดให้มามา ติดให้ป๊าป๊า <laughs> ติดให้ป๊าป๊าโอเค
ไม่ต้องจี
ติดให้ป๊าป๊าติดให้มามาด้วยไหม ติดให้มามา ติดให้มามาอ่ะ
มันหล่นแล้วเชฟมันหล่นแล้วเดี๋ยวมันโอ้เจ็บ เจ็บเล็บ
เป็นสติกเกอร์แบบสุญญากาศเนาะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ Puffer fish
ปลาหมึก
Octopus แปะไงคะเอาแปะเองงั้นเหรอ แล้วถ้าหมามานอนบ้างเธอแปะให้หมามาบ้างได้ไหมเธอเลือกมาสักตัวให้หมามาหน่อย เลือกมาสักตัว แปะให้หมามาหน่อยได้ไหม เอาตัวไหนดีนะ เอาตัวไหนดีนะ เอาตัวป๊าป๊าเหรอ แปะให้หมามาหน่อย แปะให้หมามาหน่อย อ๋อมันจะมองไม่เห็นเนอะ แปะให้หมามาหน่อย
<laughs> นอนนอนไหมคะ
Good night นะคะ Good night ไหมคะ Good night kiss หน่อย kiss kiss จิ้มแก้ม จิ้มแก้ม <laughs> นั่นมันไม่ใช่จิ้มแก้มป่ะคะ จิ้มแก้ม Good night kiss ทำยังไง Good night kiss Good night kiss ทำไง Good night kiss จุ๊บมามาหน่อย
<laughs>
เกินไป
ผมไม่ชอบโดนตัวนะคะ
Good night ค่ะ